ที่ตัดตัวไหนออกออกตัวนั้นจริงไหม จริงไหมเอาผมถาม เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้สวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยทุกคนครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันครับวันนี้อาจารย์จะมาเล่าความฝันนะครับเมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนไม่ใช่เมื่อคืนสิเมื่อเช้าเนี่ย รุ่งสางเลยเนี่ยฝันดีมากเห็นสีแดงเลยเดี๋ยวเราไปฟังกันก่อนอื่นต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะก็โปรดใช้สติวิจารณญาณก่อนอื่นนะครับขออนุญาตทาแป้งตาแดงนิดนึงครับเพราะว่าตอนนี้ที่อัดคลิปตีสามห้าสิบหกครับทุกคน ชอบมาอัดคลิปเวลาเนี่ยเพราะว่า อาจารย์เพิ่งตอบไลน์นะครับเดี๋ยวค่อยไล่ดึงเข้ากลุ่มนะใครจะเข้ากลุ่มก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเนาะระวังมิจฉาชีพด้วยอย่าไปหนึ่งนะครับของจริงเนี่ย ไม่ขายหวยไม่ซื้อไม่พาซื้อหวยซื้อเว็บอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มีฝากซื้อไม่มีแทงอะไรทั้งสิ้นอย่าไปเชื่อแล้วผมไม่ทักไปคุยไปเล่นด้วยนะครับเนาะระวังส่วนเลขบัญชีอาจารย์มีแค่บจก.นอตตี้เดอะกรุ๊ปถ้าไม่ใช่เนี่ยผมไม่รับผิดชอบนะครับเนาะอ่าศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด สองอ่า นะครับหลายคนถามทำไมยังไม่ขึ้นเงินก็ไม่ขึ้นครับเก็บเอาไว้ขิงครับ สองหนึ่งอะครับ สองหนึ่งอะครับสองหนึ่งอะครับเก็บเอาไว้ขิง <laughs> หยอกหยอกนะครับรักนะจึงหยอกเล่นนะครับหลายคนถามว่าอาจารย์ห้อยอะไรอาจารย์ห้อยชุดตะกรุดท้าวเวสอะไรนี่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าครับอืมส่วนเสื้อนี่สามร้อยเก้าสิบเก้าทุกอย่างนี่รวมส่งกำไรในห้าร้อยเก้าสิบเก้ากำไรนี่เป็นกำไรชนะจนนะครับปู่องค์ดำนะครับเนาะทุกกำไรจะมี number ที่นี่นะครับว่าจะสร้างเพียง สองพัน เส้นเท่านั้นนะครับเนาะอ่ามี เอ หนึ่ง ถึง เอ สี่ นะครับเนาะส่วนธูปชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าได้เก้าแท่งบูชาได้เข้าห้อง วี ไอ พี ฟรีนะครับในห้องก็นี่แหละส่งใบแดงส่งอะไรลงก่อนก็จะเห็นก่อนธูปอะไรก็จะเห็นก่อนแค่นั้นครับใครอยากเข้าก็ให้ลูกให้หลานทำให้แอด ห้าสามหก จี จี เค เค เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นให้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ขึ้นให้เนาะเออ ระวังมิจฉาชีพดูดคลิปไปด้วยตอนนี้ก็โหตีสามกว่านะครับมาอัดคลิปให้มาพูดเรื่องฝัน ซึ่ง ผมจะเล่าให้ฟังนะหลายคนก็จะมาด่ามาว่าเออ ไอ้ไอ้น็อตมึงร้อยวันร้อยเลขมันไม่ใช่นะครับพี่ไปเห็นเพจปลอมนะเพจจริงผมเนี่ยวันเดียวก็เลขเดียวนั่นแหละและการให้เลขของผมเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเช่นผมพูดเรื่องเลขฝันเนี่ยเลขฝันเนี่ยมันก็ไม่ได้หลุดออกจากใบแดงเลยถ้าผมฝันไม่ตรงกัน ผมจะไม่พูดถึงแต่เนี่ยผมฝันมันมาตรงกันอ่าหรือว่าไปจับปิงปองในถ้ำมันก็ตรงกันคือทุกอย่างมันตรงมันก็ไม่ออกจากสี่คู่แล้วผมบอก ทุกคนไปแล้วมันมีอาใครไม่ถูกกับผมสารภาพมาหน่อย ใครไม่ถูกผมบอกว่ายังไงงวดก่อนเลขมีอยู่สี่คู่อย่าตัดออกนะพี่ตัดตัวไหนออกออกตัวนั้นจริงไหม จริงไหมเอาผมถามจริงไหม จริงไหม สองหนึ่งพี่ไปตัดออกใช่ไหมเพราะพี่คิดว่ามันเพิ่งออกใช่ไหมยอมรับมาทั้งที่เลขที่ผมเน้นมี อ่าสองเก้าสองหนึ่งเก้าหนึ่งสองห้าแต่ผมเน้นสองเก้าสองหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยสามคู่เนี่ยสองห้าผมแทบไม่พูดถึงเลยอืม พี่ไปตัดออกใช่ไหมเหมือนผมนี่ผมซื้อทุกใบครับลอตเตอรี่มีหมดครับแต่ชอบตัวไหนผมบอกแล้วค่อยมาเพิ่มเอา อ่าแต่ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันออกอะไรผมผมพูดอยู่ทุกคลิปนะว่าคนอย่างผมเนี่ย ไม่รู้ว่าหวยออกอะไรนะครับถ้าผมรู้ผมจะซื้อเองผมรวยไปแล้วนะครับเนาะฉะนั้นใช้สติวิจารณญาณเงินอยู่ในกระเป๋าของท่าน ไม่มีใครไปบังคับพี่ไม่ซื้อพี่ไม่เสียเงินครับผมพูดแค่นั้นพี่ชอบพี่ก็ค่อยซื้อแล้วก็สนับสนุนลอตเตอรี่ถูกกฎหมายนะครับอืม อย่าไปตัดออกเพราะว่าอะไรพี่อาศัยดวงผมดวงผมกับดวงพี่พี่ก็รู้ว่าผมสร้างบุญบารมีหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันอาจจะ ดีกว่านิดนึงอ่าเลขมันมีอยู่ร้อยตัวนะผมตัดเหลือแค่สี่คู่ผมเอาออกตั้งให้ตั้งเก้าสิบหกตัวแล้วสี่คู่เนี้ยสมมุติสมมุติพี่ซื้อเนี่ยซื้อหมดเนี่ย มันก็ซื้อไหวอะครับทุนน้อยก็ซื้อน้อยสิ ใช่ไหมซื้อห้าบาทสิบบาทก็ไม่หมดเยอะดีกว่าพี่ไปตัดออกพอพี่ไปตัดออกมันพอมันออกมาพี่เป็นทุกข์อีกพี่นอนไม่หลับพี่เสียดาย พี่ก็จะบอกว่าเดี๋ยวลองงวดหน้างวดหน้าเรายังไม่รู้เลยว่าผลมันจะเป็นยังไงทำไมไม่เอางวดนี้ให้มันรอดก่อนอ่าใช่ไหมอย่าไปตัดออกครับซื้อก่อนครบหมด ค่อยชอบตัวนึงค่อยมาเพิ่มอย่างน้อยก็ได้ทุนคืนคิดแบบนี้ฟังนะอันนี้แล้วเลขเราเข้ามานี่สองงวดแล้วงวดสี่สามก็ไม่ได้งวดสองหนึ่งยังไม่ได้อีก พี่จะเอางบไปได้งวดไหนครับใช่ไหม ผมก็ช่วยเต็มที่แล้วงวดเมื่อกี้เนี่ยมันมั่นใจมากเพราะว่าอะไรปู่มาขำงวดนี้ก็ฝันแล้วแต่ว่ารอปู่รออะไรอีกหลายอย่างครับอ่าต้องบอกเลยว่าใบแดงของเรานะเป็นเพียงแนวทางนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่นะครับซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีสี่ สี่เก้า สี่หนึ่ง เก้าหนึ่งแล้วก็สี่เจ็ด สี่เก้า สี่หนึ่ง เก้าหนึ่งแล้วก็สี่เจ็ดครับสามตัวมีสี่เก้าหนึ่งกับสี่เก้าเจ็ด สี่เก้าหนึ่งกับสี่เก้าเจ็ด สี่เก้า สี่หนึ่ง เก้าหนึ่งแล้วก็สี่เจ็ด เม็ดเดียวสี่เก้าเก้าสี่ครับเม็ดเดียวสี่เก้าเก้าสี่นะครับเนาะส่วนตัวอ่าที่ผมตัดออกก็คือสี่สองอ่าก็ไม่เป็นไรก็ผมเอาไว้นั่นเพราะว่ามันอาจจะ มันเป็นเลขส่งท้ายปีไงแต่ไม่เป็นไรเอาออกไว้นั่นจริงๆเลขสองเนี่ยก็ถือว่าเด่นแต่ผมเอาออกไปแต่ไม่เป็นไรผมขอปู่ไปเป็นสี่แล้วทีนี้ผมฝันผมฝันว่าผมเนี่ยไปทำข้อสอบเพราะผมบอกปู่ว่าปู่ลูกเลือกตัวไหนปู่ก็เอาตามลูกเลือกนะลูกเลือกสี่เก้า สี่หนึ่ง เก้าหนึ่ง สี่เจ็ดปู่ก็เอาตามนี้ถ้าผมถามผมว่าผมชอบอะไรสุดผมชอบสี่หนึ่งกับสี่เจ็ดกับสี่เก้าครับงวดนี้สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่เก้าอ่า แล้วก็เก้าหนึ่งอืมเก้าหนึ่งก็ยังชอบเพราะว่ามันฝันได้ก็เอาไปนี้ผมชอบ สี่หนึ่งแล้วกันที่สุดนะคือทีนี้ตามสูตรเลยตามสูตรถ้าจะเอาจริงๆตามสูตรความน่าจะเป็นก็น่าจะเป็นตำแหน่ง สี่หนึ่งตำตำแหน่งนี้เลยขอให้ล่างก่อนนะปูเด้อขอล่างก่อนเด้อปูเด้อให้คนซาใส่ทั่วแผ่นดินให้คนซาหลังปีใหม่นะปูเด้อคนเสียใจมางานหลายคู่หลายผมฝันว่าผมไปสอบ ผมได้ลำดับที่เก้าสี่หนึ่งครับในข้อสอบเก้าสี่หนึ่งพี่น้อง เก้าสี่หนึ่งตำแหน่งนี้เลยเออก็ไปหาลอตเตอรี่ด้วยละกัน ไปหาลอตเตอรี่ในเด้อพี่น้องห้าห้าได้เนาะก็ตัดเล่นเก้าสี่เก้าหนึ่งสี่หนึ่งใช่ไหม สี่เจ็ดนี่ก็สวยทำไมสี่เจ็ดมาสี่เจ็ดนี่มันมาจากสี่หนึ่งไงสี่หนึ่งกับสี่เจ็ดมันตัวเดียวกันส่วนสี่หกใครอยากกลับหัวก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมบอกปู่ถ้าจะมาก็ไม่ต้องกลับหรอกมันจะเยอะ บางคนเขาเขาลูดลูดสี่วิ่งสี่สายวิ่งก็ได้สี่ก็ถือว่าเด่นเด่นเด่นครับเด่นพอตัวเพราะสี่ซ้ำอยู่สองตัวเลยเด่นอยู่นะครับเด่นอยู่ เลขวิ่งที่มันเด่นนะจริงๆมันจะมีสี่มีหนึ่งมีสองประมาณเนี้ยอืมบางคนก็อาจจะไปซื้อหนึ่งสี่สองก็แล้วแต่นะเผื่อชอบนะอ่าแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเยอะไปเดี๋ยวเราซื้อเยอะไปสุดท้ายมันเออถ้าเป็นตัวแถมตัวอะไรค่อยไปซื้อเพิ่มเอานะครับเนาะเออเผื่อชอบเผื่อชอบ เออแต่ว่าผมว่าถ้าออกก็ สี่หนึ่งเนาะอืมสี่หนึ่ง สี่หนึ่งนี่แหละอืม บางคนอาจจะชอบสองสี่ใช่ไหมก็ไม่เป็นไรผมขอปู่แล้วว่าสองสี่เอานี้ขอสี่หนึ่งสปูตามสูตรก็คือสี่สามสองหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งครับตามสูตรนะก็เป็นประมาณนี้เก้าสี่หนึ่งก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมาเล่าฝันให้ฟังนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขขอบคุณที่ดูคลิปขอบคุณที่แบบดูทุกคลิปไม่กดข้ามโฆษณาขอบคุณมากๆขอบคุณที่คอมเมนต์อย่าลืมสามมกรางานไหว้ครูตำหนักปู่ใหญ่น็อตนะครับขอเรียนเชิญทุกคนนะครับมางานน้ำกันเด้อพี่น้องกะเวลาสิบโมงเช้าในงานมีเหรียญแจกรุ่นรวยไม่เลิกครับใครบนกับปู่ไว้อะไรยังไงก็แก้ซะใครอยากบอกว่าเอาแป้งเทใส่หัวก็ไปเทซะงวดหน้านะครับทุกคนเป็นพยานนะ ถ้าสำเร็จผมนี่ให้เทแป้งเป็นโหลเลยเออทั้งดินสอพองออกมาเลยผมสิไปโลตัสพร้อมไปฟ้อนนอนๆอยู่หน้าโลตัสเด้อพี่น้องเป็นพยานในผมเนี่ยเนาะครับเนาะแล้วทุกคนก็บนไว้ทาเอาแป้งเทใส่เหมือนกันนะต้องรับคำท้านะขอให้โชคดีผิดถูกเราไม่รู้อาจารย์ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ทุกอย่างที่อาจารย์ทำอาจารย์ตั้งใจมาด้วยความศรัทธาแต่ว่าตอนนี้พลังสูง เพราะว่างวดนี้ก็โอ้โห เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้อะขออีกแค่ปุ๊บอันเดียวก็ถึงแล้วนะครับปู่ฟังเราอยู่ปู่ได้หัวเราะเห็นไหมหัวเราะผมไปเซเว่นเห็นคลิปไหมไปเซเว่นแบบโอ้โหอายอะครับเออปู่ทีนี้ผมอยากไปโลตัสนะปู่จัดให้หน่อยนะวันนี้ก็ความมั่นใจก็ มีพอสมควรยิ่งมาฝันเห็นเก้าสี่หนึ่ง ผมว่า แต่แบบขอปู่เอาล่างก่อนปู่เอาล่างก่อนปู่บนค่อยว่ากันปู่อีหลีเอาล่างก่อน เอาล่างก่อนเด้อให้เขาห้องมาคือเก่าสี่หนึ่งสี่หนึ่งแล้วป่ะนี่ให้ผมได้ซื่นใจคืองวดก่อนงวดก่อนพี่เคยผมลองมาสองหนึ่งสองหนึ่งผมก็เลยซื่นใจเต้นทาเลยผมว่าวันนี้ก็สี่หนึ่งก่อนบนจังว่ากันบนจังเจ้าสี่หนึ่งเอาล่างสี่หนึ่งเด้อปู่เด้อสาธุเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับหลับฝันดีอย่าลืมไปหาลอตเตอรี่ได้พี่น้องมีสตินะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมใครแชร์ขอให้รวยครับสวัสดีครับ